วิธีการ cal เครื่องนะครับ ค้าง cal ปล่อยมือ รุ่นนี้ CM 1200นะครับ กระพริบ 500 กะรัตให้ระวังตุ้ม 100 กรัมนะครับ รอสักพักครับ โอเค กระพริบแล้วก็เอาตุ้มออก เครื่องกำลังบูตนี่เราก็ test กลับไปครับ เอาตุ้มตัวเมื่อกี้ที่เรา cal นะครับ มันต้องได้น้ำหนักเท่าเดิมนะครับ เป๊ะใช้ได้ครับ มีปัญหาเรื่องซ่อมเครื่องชั่ง Mettler นะครับ ช่างพลอยช่างเพชร แล้วก็เครื่องชั่งทุกยี่ห้อติดต่อได้ครับ เรามีทีมช่าง service ถึงที่นะครับ สวัสดีครับ